สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะริศพาเพื่อนๆมาที่ถนนดินสอค่ะ ถนนดินสอนะคะเลี้ยวจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเข้ามานิดเดียวนะคะก็จะเป็นตลาดนัดชุมชนหลังวัดราชนัดดาค่ะ ตื่นเช้ามากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นคนขยันนะคะก็เลยว้าวุ่นนะคะ <laughs> ตื่นมาพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะคะก็ วันนี้อยากดูพระอาทิตย์นะจริงๆแล้วอ่ะ จะมาเสาชิงช้าค่ะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นแต่ว่าฟ้าไม่เปิดนะคะฝนปล่อยๆด้วย ตรงนี้ก็ใกล้เสาชิงช้าแล้วนะคะเดี๋ยวริศจะพาเพื่อนๆเดินเล่นไปนะคะ แม่ค้ายังเพิ่งเริ่มมากันเองนะคะริศตื่นแล้วออกจากบ้านตั้งแต่ ตีห้าตีห้าครึ่ง นี่ค่ะตอกวัดราชนัดดานะคะวันนี้วันที่หกค่ะหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ปากทางเข้าตลาดนี่เล็กๆนะคะ ตลาดนัดชุมชนหลังวัดราชนัดดาค่ะดูซิว่ามีของอะไรขายนะคะ ร้านค้ากำลังตั้งกันเลย เสื้อผ้าก็มี รองเท้าค่ะเป็นพวกรองเท้าคัชชูนะคะใส่ทำงาน อืมเงาะ เสื้อผ้า อันนี้เจ้าขุนค่ะท่านขุนเพื่อนๆเรียกผิด เป็นข้าวเหนียวหมูนะคะ นะคะเดินไปทางนี้ก็จะเป็นชุมชนนะคะไปทะลุออกวัดราชนัดดาได้ค่ะเลี้ยวซ้ายออกไปนะคะ วัดราชนัดดาที่มีโลหะปราสาทอ่ะเพื่อนๆนี่ทางนี้นะเป็นซอยเล็กๆทะลุไป ยังมืดอยู่เลยอ่ะ มาทำอะไร <laughs> ตื่นเช้ามากอ่ะตื่นตีสี่นะคะแล้วก็พอตื่นแล้วเริ่มรู้สึกว่านอนไม่นอนนอนไม่หลับก็เลยอย่าเสียเวลาเลยลุกขึ้นอาบน้ำอาบท่านะคะออกมาแบบถวิลหาบรรยากาศเช้ามาก ตอนนั่งรถมาก็สดชื่นนะคะเห็นแบบคนแบบว่าตื่นกันแล้วบางบ้านเนี่ยเปิดไฟสว่างโล่เลยนะคะ นั่ง อ่าทำกับข้าวกันบ้าง แล้วก็ทำอาหารขายกันนะคะ หน้าหน้าบ้าน อันนี้เป็นคลองหลอดค่ะ คลองหลอดราชนัดดา คลองหลอดวัดราชนัดดาค่ะ นี่นี่ป้ายอยู่นี่ ตรงไปทางนี้ก็จะไป ไปภูเขาทองได้นะคะ วัดสะเกต เนี่ยทางนี้จะมีของขายอีกนะ เป็นตลาดค่ะ ถึงประมาณสักเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอ่ะ แต่บางร้านสายๆเขาก็เริ่มวายนะ แมวยังตกใจเลย มันมืดนะคะ ฝนตกหยิมหยิม เนี่ยวันนี้ออกเช้าจัดฝนตกเลย ทุกทีช่วงปีนี้จะออกสายนะคะ สายไม่ก็เย็น สายบ่ายเย็น มีวันนี้ เช้ามาก นี่ ขนม หอมอ่ะ หอมพริกหยวก อันนี้เป็นขนมปังค่ะ พวกกับข้าวใส่บาตรนะคะ มีน้ำเต้าหู้ด้วย เดี๋ยววนกลับดีกว่าไปทางเส้นตรงๆนะคะ เออตกเช้าไปหน่อยนะคะเนี่ย ริดริดดูพยากรณ์อากาศนะ ไม่ตก <laughs> พยากรณ์อากาศแปลกมากอ่ะ จะพยากรณ์ทำไมว่าตกตอนที่มันตกแล้ว <laughs> ที่ก่อนตกก็ ฟ้าใสนะคะ ดูแล้วฟ้าใสเลยวันเนี้ย อืม ปิ้งเป็นอาหารนะคะ เป็นข้าวเหนียวไก่ย่างมั่ง มีก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ แล้วก็ รู้สึกจะเป็นก๋วยจั๊บนะร้านเนี่ย ต้ม ก๋วยจั๊บค่ะ เจ้าอร่อยนะคะ มีคนแนะนำหลายคนเลย บะหมี่ยี่สิบบาท ของกินเยอะค่ะ มีปลาทูด้วย ช่วงกลางคืนนะคะ แล้วก็ตอนสายๆหน่อยของกินจะขึ้นนะคะ แต่กลางคืนนักท่องเที่ยวเดิน แล้วก็จะไปถนนมหรรณพค่ะ ถนนมหรรณพตรงไปทางศาลเจ้าพ่อเสือนะ ริศมาบ่อยค่ะ ศาลเจ้าพ่อเสือก็ตรงนั้นก็ของกินทั้งนั้นเลย ตรงนี้เป็นศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะ ตรงไปข้างหน้าก็เสาชิงช้าค่ะ นิดเดียว เฮ้ย มีขนมเค้กโบราณด้วยอ่ะเพื่อนๆนี่ห้าสิบบาทค่ะ ปอประดิษฐ์นะคะ ชื่ออยู่ตรงหน้าร้านอร่อยค่ะ คิดถึงสมัยเด็กๆเลยนะ ขนมเค้กแบบนี้หรูมากค่ะ ข้ามมาฝั่งนี้นะคะ ให้เห็นศาลาว่าการชัดๆ สวยค่ะเพื่อนๆเป็นถนนเส้นที่สวยนะคะ ข้างหน้าก็เป็นวัดสุทัศน์ วัดสุทัศน์ แล้วถ้าเราเดินตรงออกไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะไป เอ็ม อาร์ ที สามยอดได้นะ แต่ก็ไกลอยู่เหมือนกันนะคะ ผ่านสวน สวนรมณีนาถค่ะ ลิศเคยพาเดินเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ไม่กี่วันเนี้ย พามาจาก อ่า ประตูผีนะคะ ตรงแยกการประปาแม้นศรีค่ะ แล้วก็เดินมาถึงวัดสุทัศน์เนี่ย อืม ร้านนี้เปิดเช้ามากเลยค่ะ ร้านนันฟ้านะคะ ร้านข้าวหน้าเป็ดอะ ร้านอาหารนันฟ้า เดี๋ยวเดินให้เห็นทางนะคะ เผื่อท่านไหนมาทาง อ่า อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ จะได้มาถูกนะคะ มาหาของกินย่านเสาชิงช้ามาง่ายมาก แล้วตรงนี้จะมีจัดงานบ่อยๆนะคะ ตรงหน้าศาลาว่าการลานคนเมืองค่ะเพื่อนๆ ตรงเนี้ย ตรงนิ้วลิศนี่นะ อ่า ตรงเนี้ย จะมีจัดงาน อุ้ย น้องหมาวิ่งแซงตกใจมาก ปกติก็ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยสนิทกันอยู่แล้วนะคะ กับหมาเนี่ย เวลาเห็นนี่จะเดินหนีไกลเลยอะ ถ้าเป็นหมาที่แบบไม่รู้จักอะ อันนี้ถนนมหรรณพค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆเลี้ยวเข้าไปจะมีของกินทั้งซอยนะคะ ทั้งถนนเลย เป็น เป็นย่านที่เดินเที่ยวนะคะ ตรงเข้าไปก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ กล้องหันค่ะแต่ริศไม่ได้ดูหรอก <laughs> ริศมองทางอยู่นะ คือวันนี้ตั้งใจว่าจะมาถ่ายรูปพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าที่เสาชิงช้า คือมันมันยากมากนะคะ ที่เราจะตื่นเช้าแล้วมาถึงตรงเนี้ยก่อนพระอาทิตย์ขึ้น แล้ววันนี้มันมันเป็นฤกษ์ดีค่ะ <laughs> คือตื่นเช้าแล้วคิดว่ายังไงมาต้องมาทันแบบพระอาทิตย์ขึ้นตรงเสาชิงช้าแน่ๆเลยอ่ะ แต่ว่านั่งรถมาได้แป๊บเดียวฝนโปรยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่น่าจะเห็นพระอาทิตย์แล้ว รถเมล์นะคะ สายที่เข้ามาเส้นนี้ก็มี สิบสอง นะคะ สี่สอง สามห้า ค่ะ แต่ว่าที่ลิศเห็นหลักๆเลยคือ สิบสอง นะคะ กับ สามห้า สี่สอง นี่ ไม่ค่อยเห็นนะ ยังวิ่งอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ สำหรับท่านไหนที่ อยากรู้เส้นทางในกรุงเทพนะคะ ให้โทรสอบถามนะคะ บริการ หนึ่งสามสี่แปด ค่ะ เขาจะบอกเส้นทางที่สายรถเมล์นะคะ แล้วที่เพื่อนๆจะไป แล้วจุดรอรถ จุดลงรถนะคะ ฝั่งนู้นฝั่งนี้อะไรแบบนี้ เพราะว่าขึ้นรถเนี่ยถ้าผิดฝั่งมันก็จะไปคนละทางนะ แล้วก็ทุกคลิปของลิศนะคะ คอมเมนต์บนสุดปักหมุดเนี่ย ลิศจะ มีรายละเอียดของคลิปค่ะ ซอยพวกนี้จะทะลุไปสามแพร่งได้นะคะ สามแพร่งก็เป็นย่านของกินค่ะ แล้วก็มีบ้านสวยๆนะคะ เรือนขนมปังขิง สมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้าค่ะ โรงเรียนตลพัฒน์นะคะ ก็จะมีสามแพร่งเนี่ยเขาจะเป็นที่เที่ยวนะคะ ที่จะสามารถเดินทะลุไปพระบรมมหาราชวังได้นะคะ แล้วก็กระทรวงกลาโหมที่มีปืนใหญ่อะค่ะ แล้วก็ศาลหลักเมืองนะคะ คือเดินตรงไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็ทะลุออกแพร่งนารา แพร่งสรรพศาสตร์ แพร่งสรรพศาสตร์ แพร่งภูธร แพร่งไหนก็ได้นะคะ ทะลุไป ในแต่ละแพร่งก็จะมีของกินนะคะ มีร้านค้า เก่าแก่นะคะ ตรงนี้เป็นเทวสถานค่ะ เป็นโบสถ์พราหมณ์นะ นี่เคยเข้าไปไหว้อยู่นะคะ นี่เราถึงเสาชิงช้าแล้วนะเพื่อนๆ ให้ดูบรรยากาศนะคะ หกโมง สวยไหม นี่ถ้าฝนไม่ลงเม็ดปล่อยๆนะ จะสวยกว่านี้มากอ่ะ ได้อีก ได้ ได้อีกฟิลหนึ่งนะคะ ได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง ตอนกลางคืนเนี่ยวัดสุทัศน์นี่จะสีทองอร่ามเลยค่ะ พระอาทิตย์จะตกด้านขวามือนะคะ แล้วพระอาทิตย์จะขึ้นด้านนี้ค่ะ ด้านซ้าย ทางนี้ถนนบำรุงเมืองนะคะ ตรงนี้เป็นแหล่งหล่อพระ พระพุทธรูปนะคะ แล้วก็เป็นพวกตาเครื่องหมายอะไรต่างๆ วัดสุทัศน์ช่วงงานฉลองกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ก็จะจัดงานด้านในก็จะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆสวยงามนะคะ อ่าบรรยากาศนะคะหกโมงนิดๆถ้าหากเพื่อนๆนะคะเลี้ยวเลี้ยวไปทางขวามือทางนี้นะคะ ตรงนี้ข้างๆวัดสุทัศน์เนี่ยแล้วเดินตรงไปผ่านสวนรมณีนาถนะคะก็จะไปออก เอ็ม อาร์ ที สามยอด ถ้าหากตรงไปทางมือลิศนะไปตรงๆไปเลยนะคะถนนบำรุงเมืองตรงไปจะไปประตูผีค่ะแล้วก็ตรงไปอีกก็จะไปออกแยกแม้นศรีนะคะการประปาแม้นศรี ตัดกับถนน อ่าตรงนั้นเป็นถนนหน้าวัดสะเกษนะคะวัดภูเขาทองน่าจะเป็นถนนจักรพรรดิพงษ์นะคะ แล้วก็ถนนจักรวรรดิ ถ้าเราไม่เลี้ยวตรงไปอีกเรื่อยๆเลยจะไปยศเสนะคะ ไปสยามค่ะตรงไปสุดๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวลิจะยาวนะคะถนนมันไม่มีที่สิ้นสุดแต่ว่ามันจะวนๆรอบๆนะคะที่กรุงเทพเนี้ย นี่ศาลาว่าการศาลาว่าการตอนกลางคืนก็เปิดไฟสวยนะคะ นี่ อ่าเดี๋ยวมาทางขวามือบ้างนะคะเส้นนี้ก็จะเป็นบำรุงเมืองเดี๋ยวเขาจะไปตัดกับตีทองค่ะ ทางนี้ไปตลาดตอกหม้อได้นะคะแต่ฝนมันลงเม็ดปล่อยๆหรือว่าลิจะไม่เดินดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวไว้วันอื่นมานะคะ ตอกหม้อก็ชอบมาเดินค่ะชอบมาหาของกินนะคะแล้วก็แม่ค้าที่นี่น่ารักเป็นมิตรจะเป็นแม่ค้าที่เป็นเจ้าที่เขาขายอยู่ประจำอยู่หน้าบ้านตัวเองนะคะแล้วก็มีเจ้าจรนะคะก็คือมาเป็นวันๆไปอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็จะเป็นเจ้าเก่าแก่ที่เขาขายขายกันนะคะ เนี่ยถนนตีทองนะคะ หากเพื่อนๆตรงเข้าไปเลี้ยวซ้ายนะคะเนี่ยเลี้ยวซ้ายตรงข้างวัดสุทัศน์เนี่ย ฝั่งขวามือเนี่ย ข้ามมาฝั่งนี้นะคะจะเข้าตลาดตอกหม้อได้ แล้วก็ทางนี้ก็ไปได้ค่ะแต่ว่ามันไม่มีหลายถนนนะเพื่อนๆลิศไม่แนะนำให้เดินริมนี้นะคะเขาจะจะทะลุกันได้ตลาดอ่ะ เดี๋ยวไว้วันหลังค่อยมานะฝนมันตกปล่อยๆอย่างเงี้ยคือลิศ safe ดีกว่านะกลับบ้านไปนอน <laughs> เอาไว้จะพามาตอกหม้ออีกนะคะ เดี๋ยวปิดคลิปกันตรงนี้ดีกว่านะคะวันนี้เอาเป็นว่าเดินเดินเล่นนะคะดูบรรยากาศเช้าๆไป พระอาทิตย์ก็ไม่ขึ้นให้ลิศอ่ะดูสิออกจะว้าวุ่นนะคะมาแต่เช้ามาหาพระอาทิตย์ตรง เสาชิงช้า <laughs> เอาละค่ะปิดคลิปตรงนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ